สวัสดีครับ เราจะมาต่อนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่3นะครับสำหรับการทำรถเฟืองนะครับ เฟืองแมคโครนะครับ ตอนนี้เราก็ ใส่ล้อแล้วนะครับ เพื่อที่จะออกหางออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราต้องใส่ล้อเพราะว่าเราต้องเทียบระดับนะครับ ตั้งคานหน้าวางเครื่อง แล้วก็ ใส่หางเพื่อให้ดูระดับว่ามันพอดีกันหรือเปล่า นี่นะครับ ตูดยังไม่ได้ทำนะครับ ใส่เบานิดหน่อยนะครับ เพราะน้ำหนัก รถมันเยอะครับ เยอะกว่ารถเกียร์มาก เราก็พยายามลดนะครับ อย่างนี้นะครับ ข้างล่างนี่เป็นเหล็ก4หุ่นนะครับ ธรรมดามันจะเป็น5หุ่น เราลดลงมาครับ แต่ก็ยังใช้แป๊บ บนเท่าเดิมนะครับ ผมว่าแป๊บเล็กๆมันดูหลอนตาครับ ขาหน้าก็ล้อนะครับ ล้อให้มัน เหล็กน้อยที่สุดนะครับ ลดน้ำหนักนะครับ ว่า ไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับ ตอนแรกสนิมไม่มีขึ้นเลยนะครับ มันไม่มีเวลา ทำได้ทีละนิดทีละหน่อย ก็จากเหล็กขาวๆกลายเป็นสีแดงครับ สนิม จับเกือบหมดแล้ว ต้องมานั่งขัดอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ ใส่แป้นตูดนะครับ แล้วก็ทำคันเกียร์นะครับ คันเกียร์ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ทำมงโกลนะครับ จะได้ไปลองกันนะครับ 18 รอบครับคันนี้ ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะโชว์อีกรอบครับ